เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้กันนะครับคันนี้เป็น Toyota Corolla 3 ห่วงนะครับ3ห่วงทนหายห่วง กับราคาเพียง 29,500 บาทเท่านั้นเอง เครื่องหัวฉีดด้วยนะครับแอร์เย็นเพลงเพราะน้ำไม่ดันควันไม่ไหลขับทางไกลได้สบายเลยนะครับราคาถูกๆเล่มเอกสารชุดโอนก็มีให้ครบๆเลย มีชุดสเกิร์ตล่างกันด้วยนะครับ ซ้ายขวาหน้าหลังครับสเกิร์ตล่าง แต่งนะครับ สีสันก็ตามรูปนะครับมีตำหนิริ้วรอยบ้างครับถ้าไม่ซีเรียสก็ไปขี่ใช้งานกันคุ้มๆ 29,500 บาทเท่านั้น ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับมีรถสวยๆถูกๆให้ท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้กันประจำทุกวัน จะได้ไม่พลาดตัวเลือกใหม่ๆคลิปใหม่ๆนะครับก็ฝากกดถูกใจเอาไว้ด้วยครับ คันนี้เป็นเครื่อง 4A นะครับ 4A 1,600 cc ครับ 4A 1,600 เกียร์ธรรมดาน้ำมันล้วนครับแอร์เย็นเพลงเพราะน้ำไม่ดันควันไม่ไหลขับทางไกลได้สบาย รถพร้อมใช้เลยนะครับกระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบ รถบ้านครับคันนี้เป็นรถบ้านเจ้าของขายเองเจ้าของใช้งานเองทุกวันนะครับ ไม่ใช่รถเต็นท์นะครับคันนี้ภาษี64เล่มเอกสารชุดโอนครบๆพิกัดดูรถอยู่ขอนแก่นนะครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันได้ครับ 29,500 บาทครับคุ้มๆอึดทนแน่นอนครับโตโยต้า ห้องเครื่องนะครับเดิมๆภายในยังสวยนะครับเบาะหุ้มมาอย่างสวยเลย นะครับเป็นเบาะหนัง สวยๆคุ้มๆครับไม่ขาดห้องโดยสารสะอาดนะครับสนใจก็ติดต่อกับเจ้าของได้โดยตรงเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ